สงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้ใครหลาย ๆ คนกำลังเล็งๆหารถยนต์คันใหม่ เพื่อที่จะรับคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว และไปทำบุญกันใช่ไหมคะ ปีนี้ไม่ต้องไปถึงมอเตอร์โชว์จ้าพี่กุ้งขออนุญาตนำเสนอนะคะ แคมเปญดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์น้อยผ่อนนานหรือดอกเบี้ยถูกนะคะ ตามพี่กุ้งมาเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับพี่กุ้งนางนะคะ ในช่องพี่กุ้งนางขายรถค่ะ วันนี้พี่กุ้งนางขออนุญาตนำเสนอนะคะ รถยนต์อีโคคาร์ค่ะ ที่น้องๆนะคะ เพื่อนๆสามารถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ ทันสงกรานต์แน่นอนค่ะ นั่นก็คือรุ่น Yaris Ativ ของเรานั่นเองค่ะ และไม่ช้าเลยนะคะ พี่กุ้งขออนุญาตพาไปชมแคมเปญดีๆ และรถยนต์สวยๆของเรากันเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์พี่กุ้งนางฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่กุ้งนางด้วยนะจ๊ะ
Yaris ATIV เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่น่าจับตามากๆเลยใช่ไหมคะ ในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะ และราคารูปลักษณ์ของเขานะคะ ที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Yaris ATIV ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือตัว Luxury ค่ะ สนนราคานะคะ 706,000 บาทค่ะ กับตัวนี้นะคะ Yaris ATIV Luxury ของเรานะคะ รวมไปถึงดอกเบี้ยตอนนี้ที่แบบว่า โอ้โห โดนใจใครหลาย ๆ คนมาก ๆ เลยค่ะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0%เท่านั้นเองนะคะ ใกล้มอเตอร์โชว์ทั้งทีนะคะ จะพิเศษแค่ดอกเบี้ยไม่ได้เลยนะคะ ยังฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับลูกค้าทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกออกรถที่ 9,999 บาท และของแถมอีกมากมายนะคะ ใครสนใจก็ทักมาจ้า
ไม่เจ็บไม่จนและการงานก้าวหน้า ดื่มด่ำชื่นช่ำอุรา ให้มีชีวิต